ด้วยนะคะ
พระเอก
เอ่อ
พระเอกเรามาเที่ยววันนี้
เงิน ให้พี่นกนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อขนมให้แม่กับพ่อนะคะ
โอ้
อ่ะ1,000 บาท เดี๋ยวให้ซีดูด้วย
โอ้โห
1,000 บาทนะคะ
ขอบคุณพี่มุก
จากพี่มุกค่ะ
ขอบคุณพี่มุก
น่ารักมาก ขอบคุณพี่มุกนะคะอ่ะขอบคุณพี่มุกหน่อย
ขอบคุณที่ครับให้ ตังค์ซื้อ ขนมให้แม่ครับ
ซื้อขนมให้แม่แล้วพี่นกก็ซื้อขนมให้ตัวเองด้วย
ซื้อ เออซื้ออยากกินอะไรพี่ก็ซื้อกินเลย
นี่ครับ
ว้าว ว้าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจด
ขอบคุณพี่มุกมากนะคะ
ี ดีกับพี่นกด้วย
ใช่
เอ้าอันนี้กันยังมาได้เยอะนี่ ดีใจนะพี่
ไม่ไปไหนใช่ไหมเดี๋ยวฝากกระเป๋าหน่อยเด้อ
นะได้
เดี๋ยวพี่ไปสั่งขนมจีนก่อน
เอ้า
อะไร
อ่ะจำรหัสได้ไหมเอาเครื่องเบียร์โหลดเลย
อะไร
เอาเครื่องเบียร์โหลดอะไรก็ได้ ตอนนี้ MV ของพี่นกยังลงไม่ได้เลยนะครับ ยังงงกัน อ่ะแล้วขอได้เครื่องเบียร์ดิ เพิ่มบัญชีนะไปดูแลช่องซอยให้อีกอันหนึ่งเอา ดูแลซอย ไม่ค่อยอยากขนาดนะมันมีปัญหาให้อย่ามาว่าเบียร์เด้อ เบียร์บ่เคยเฮ็ดหยังไผเด้อ แต่มันโหลดบ่ได้ไหมอยากอัพให้ ที่อะไรว่าอ่านใช่ไหม ขอบคุณพี่มุกนะครับที่ ส่งตังค์ให้กับพี่นกนะครับได้มาซื้อขนมตอนนี้เรามา โรบินสันสกลนครนะครับทุกคน สกลนครมาเดินเลาะซื้อของ นี่ ข้าวด้วย ตอนนี้แต่ละคนก็กำลังไปซื้อกับข้าวมากิน แต่เบียร์ยังอิ่มอยู่ไหม ไอ้โน่กินยังบ้าง เบียร์ยังอิ่มอยู่เลยนะครับ ไหนวะ
นี่
ถ้าไอโฟนไหนงานก็ส่ง AirDrop ไปแล้วเลย แต่เนี่ยมันบ่คือกันไหม ให้พี่นกเข้า รหัสเบียร์ก็จะ เอาลงให้นะครับทุกคน พี่นกทำเลดีวะ สาวอะไรวะเนี่ย นั่งนี่แล้ว หิวไหนมา
เออจริง
โอเคได้เบียร์พิมพ์ให้พี่นกก่อนได้ทุกคนได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับให้การรับชมครับผมสวัสดีครับ